กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP Story Hub กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปพบกับ 8 สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่คนยุคนี้ไม่มีโอกาสได้เห็น บนโลกของเรานั้นมีสัตว์สายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย บางก็วิวัฒนาการมาจากสายพันธุ์ดั้งเดิม และปรับตัวให้อยู่รอดจนกลายเป็นสัตว์สายพันธุ์ใหม่ แต่สัตว์บางสายพันธุ์ก็ไม่สามารถปรับตัวได้ จึงทำให้พวกมันนั้นมีจำนวนที่ลดลงและสูญพันธุ์ไปในที่สุด และในวันนี้เราจะพาไปดูกับ 8 สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่หาดูไม่ได้อีกแล้วในโลกปัจจุบัน จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ มากันที่สัตว์สายพันธุ์แรกนั่นก็คือ นกโดโด้ ได้สูญพันธุ์ไปตั้งแต่ตอนปลายศตวรรษที่ 17 ซึ่งนกโดโด้นี้มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Raphus cucullatus เป็นนกที่บินไม่ได้ และอาศัยอยู่ในหมู่เกาะเมริตัส ซึ่งมันเป็นนกในตระกูลเดียวกันกับนกพิราบและนกนางแอ่น มีความสูงถึง 1 เมตร หรือประมาณ 3 ฟุต กินผลไม้เป็นอาหารและมักทำรังบนพื้นดิน หน้าตาของมันออกจะตลกไปนิดนึง แต่ก็มีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่นะคะ นกโดโด้นี้ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการสูญพันธุ์ของสัตว์ต่างๆ เพราะมันเป็นสัตว์ชนิดแรกของโลกที่สูญพันธุ์ในยุคที่มนุษย์เริ่มจะทำการบันทึกการหายไปหรือการสูญพันธุ์ของสัตว์นั่นเอง 2. นกเพนกวินยักษ์ สูญพันธุ์ในปี 1844 นกเพนกวินยักษ์นี้เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับนกเพนกวินที่บินไม่ได้ มีความสูงประมาณ 75 เซนติเมตร หรือ 30-34 นิ้ว และน้ำหนักเพียง 5 กิโลกรัม ซึ่งในสมัยก่อนพบมากในแถบหมู่เกาะนอกชาวฝั่งของแคนาดา กรีนแลนด์ ไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ ไอร์แลนด์ และอังกฤษ แต่จากการล่าของมนุษย์ทำให้พวกมันสูญพันธุ์ไปในที่สุด 3. กวางไอริช กวางที่ใหญ่ที่สุดในโลก สูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ 7,700 ปีก่อน กวางไอริชเป็นกวางยักษ์อาศัยในแถบยูเรเชียตั้งแต่ประเทศไอร์แลนด์ไปจนถึงเบงกอลในยุคเพเทโคเนหรือในช่วงต้นยุคโฮโลเคเน จากการศึกษาโครงกระดูก มันมีชีวิตอยู่ในช่วง 5,700 ปีก่อนประวัติศาสตร์ หรือ 7,700 ปีที่แล้ว ซึ่งมันมีความสูงถึง 2.1 เมตร หรือราวๆ 7 ฟุต โดยวัดจากเท้าถึงหัวไหล่ แต่ก็มีการถกเถียงกันถึงสาเหตุของการสูญพันธุ์ของมัน ซึ่งส่วนใหญ่จะบอกว่าเพราะขนาดที่ใหญ่ของมันทำให้มันเป็นจุดเด่นสำหรับผู้ล่า และแน่นอนว่าการที่มันสูญพันธุ์ไปนั้นก็เกิดจากมนุษย์นั่นเอง 4. พะยูนสเตลล่า สูญพันธุ์ในปี 1768 ในสมัยก่อนมักพบมากในเขตทะเลแบริ่ง ซึ่งถูกพบเห็นเป็นครั้งแรกในปี 1741 โดยนักธรรมชาติวิทยา จอร์จ สเตเลอร์ พะยูนนี้สามารถโตเต็มวัยและเต็มที่ได้ยาวถึง 7.9 เมตร หรือประมาณ 25.9 ฟุต มีน้ำหนักมากได้ถึง 3 ตัน จากการศึกษาฟอสซิลของมัน พะยูนชนิดนี้เคยอาศัยอยู่ในแถบทะเลแปซิฟิก ยาวไปถึงตอนใต้ของญี่ปุ่นและรัฐแคลิฟอร์เนีย แต่สาเหตุหลักๆที่ทำให้พวกมันสูญพันธุ์ไปก็คือ การเข้าถึงของมนุษย์ในแถบชายฝั่งทะเล มีหลายคนอ้างว่าพบเห็นกลุ่มพะยูนสเตลล่าอยู่ที่บริเวณทะเลแบริ่งและชายฝั่งของประเทศกรีนแลนด์ ซึ่งก็อาจจะยังมีพะยูนสเตลล่าบางส่วนเรือรอดมาได้ แต่ก็ไม่มีหลักฐานมายืนยันแต่อย่างใด 5. ครึ่งม้าลาย ครึ่งม้า หรือ Quagga สูญพันธุ์ในปี 1883 หนึ่งในสัตว์สูญพันธุ์ที่เรารู้จักกันในแอฟริกาคือ Quagga เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับม้าลาย ซึ่งในช่วงหนึ่งพบมากในแถบแอฟริกาใต้ ซึ่งการสูญพันธุ์ของพวกมันนั้นก็เหมือนกับสัตว์อื่นๆที่ถูกล่าเพื่อนำมาเป็นอาหาร โดยเจ้าครึ่งม้าลายครึ่งม้านี้ ตัวสุดท้ายถูกยิงในปี 1870 และ Quagga ในสวนสัตว์ตัวสุดท้ายของโลก ตายไปเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 1883 ที่สวนสัตว์อาร์ติสมากิสตาในกรุงอัมสเตอร์ดัม จากการศึกษารูปแบบ DNA ของมัน โดยศูนย์วิจัยของสมิธโซเนียนพบว่า Quagga ก็คือม้าลายธรรมดานี่เอง เพียงแต่มันนั้นเริ่มกลายพันธุ์โดยไม่ทราบสาเหตุ 6. วัวยักษ์ Aurochs ได้สูญพันธุ์ไปในปี 1627 เป็นสัตว์ที่รู้จักกันอย่างดีในแถบยุโรป มีแหล่งกำเนิดในแถบประเทศอินเดียเมื่อกว่า 2 ล้านปีก่อน และได้อพยพไปอาศัยในแถบเอเชีย ต่อมาอพยพมาอยู่ในยุโรปเมื่อราวๆ 250,000 ปีก่อน จนเมื่อศตวรรษที่ 13 จะพบมันได้เฉพาะที่ประเทศโปแลนด์ ลิทัวเนีย โมลดาเวีย ทรานซิลเวเนีย และปรัสเซียเท่านั้น ซึ่งในสมัยก่อนผู้ที่จะสามารถล่ามันได้ มีเฉพาะขุนนางผู้ใหญ่และเศรษฐีเท่านั้น แต่เมื่อการล่าได้ถูกเพิ่มขึ้น กฎหมายคุ้มครองก็ถูกร่างขึ้นมา แต่ทั้งนั้นทางสำนักราชวงศ์ยังคงต้องทำการล่าพวกมัน เพราะเป็นส่วนหนึ่งในประเพณีของราชวงศ์ที่ยังต้องคงไว้ แต่หากมีผู้อื่นล่ามันจะถูกประหารชีวิตทันที ในปี 1564 มีการบันทึกโดยราชวงศ์ว่ามี Aurochs เหลืออยู่เพียง 38 ตัวเท่านั้น 7. ช้างแมมมอธ สูญพันธุ์ไปกว่า 10,000 ปี เป็นช้างที่อาศัยอยู่ในยุคน้ำแข็งเมื่อ 20,000 ปีก่อน แต่แล้วพวกมันก็สูญพันธุ์ไปเพราะมนุษย์ในยุคหิน แม้ก่อนหน้านี้จะมีการสันนิษฐานสาเหตุการตายของมันว่าเกิดจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน จึงทำให้พวกมันปรับตัวไม่ได้และล้มตายไป แต่หลังจากที่มีการค้นพบสุสานช้างขนาดใหญ่ พร้อมด้วยอาวุธในยุคหินจำนวนมากที่ฝังอยู่ใต้กระดูกของพวกมัน และดูเหมือนว่าทุกตัวจะกระดูกขาหักเพราะตกจากที่สูง จึงทำให้บางส่วนคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับการล่าของมนุษย์ด้วย โดยเชื่อว่ามนุษย์ในยุคก่อนนั้นใช้ไฟและหอกปลายแหลมไล่ล่าเจ้าแมมมอธพวกนี้ให้ตกจากหน้าผา เพื่อให้ง่ายต่อการฆ่าในภายหลัง 8. Smilodon สูญพันธุ์มากว่า 10,000 ปี โดยเจ้า Smilodon นี้อาศัยอยู่ในอเมริกาเมื่อ 10,000 ปีก่อน ขนาดของ Smilodon นั้นเหมือนกับเสือตัวใหญ่ แต่ก็มีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่า ดังนั้นพวกมันจึงล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ เช่นกระทิงและอูฐเป็นหลัก สำหรับสาเหตุหลักของการสูญพันธุ์นั้น เชื่อกันว่าเนื่องจากสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นเหยื่อของพวกมันนั้นมีจำนวนลดลง ทำให้การล่าอาหารเป็นไปได้ยาก และพวกมันนั้นอาจจะอดตายไปในที่สุด ฟังดูแล้วอาจเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะคะ ที่พวกมันนั้นได้สูญพันธุ์กันไป ทำให้เราไม่มีโอกาสได้เห็นมันในยุคนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ และอย่าทำให้สัตว์ที่มีอยู่ปัจจุบันนี้หายสาบสูญ จนคนรุ่นหลังไม่มีโอกาสได้เห็นและได้ชื่นชมเหมือนพวกเราในปัจจุบันนี้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ